เอาสวัสดีครับ นี่ปัญหาเกิดเราแก้ปัญหาเลยครับ ตัดเลย โอ้ลงทุนตัดเลนเลยครับ กันชนมันต่ำเกินครับมันต่ำ เอาขึ้นรถนะครับเจ้าโปรเฟีย เอาไปย้ายสองคันเลยครับ พอดีถ้ามีงานวิ่งวิ่งข้างนอกก็จะเอา เอส เจ็ดร้อย กลับ กลับมาวิ่งอยู่หน้างาน เพราะว่างานมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับเจ้า เอส เจ็ดร้อย นี่ งานมีมีตลอด นี่ก็เลย เอาเจ้าโปรเฟียนะครับไป standby หน้างานเลย แต่ว่าเจ้า เอส เจ็ดร้อย นี่ก็ถ้าว่างก็จะไปช่วยย้ายนะครับ ช่วยย้ายกันแต่ถ้ามีงานข้างนอกเราก็จะวิ่งนะครับวิ่งข้างนอกเอา นี่เครื่องจักรเราก็ถือว่าครบครันนะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับเจ้า เอส เจ็ดร้อย นี่ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยครับที่เด็ดของทีมงาน นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ก็ตั้งแต่ออกมาก็งานวิ่งไม่ได้หยุดนะครับ อาจจะทิ้งช่วงวันสองวันหรือว่า อาทิตย์นะครับแต่นอกนั้นก็ สบายๆนะครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราวิ่งระยะทางไกลนะครับวิ่งแบบมาราธอนแล้วคันนี้ เอส เจ็ดร้อย วิ่งไประยองนะครับวิ่งระยองบุรีรัมย์ วิ่งแบบไม่ได้จอดพักนะครับวิ่งไปกลับไปกลับสองรอบ ตกไปหกร้อย หกร้อยวาโล ถึงแม่คิดรอบละสามร้อยโล รอบละสามร้อยโล นะครับบวกแล้วก็ หก โอ้ หกหกสองสิบสอง โอ้พันสองร้อยโล ไปแล้วกลับ ไปสามร้อยกลับสามร้อย แล้วก็ไปแล้วก็กลับ นี่ ถือว่าวิ่งมาราธอนเลยครับนี่ไม่ได้จอดพักเลยฮะ ตัวนี้ รอรอเราเราเลยครับนี่เราเราเอาการ นี่ ขึ้นได้เทรลเลอร์หางยาว เดี๋ยวเราจะลากดึงมาหน้าอีก นะครับอีกประมาณให้มัน มันจะพับแล้วก็จะเห็นไฟท้าย อันนี้ขึ้นมานะครับประมาณนี้มันไปได้นะครับแต่ว่าไฟท้ายมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่อันนี้ก็เจอไปแล้วหนึ่งใบสั่งแล้วครับนี่แถบข้างยังไม่ได้ปิดนะครับปิด สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงอ่า นี่ก็เจอไปแล้วครับหนึ่งด่าน ได้มาหนึ่งใบสั่งนอกนั้นก็ถูกตาม นะครับ ถูกตามสเปคหมดตามที่ขนส่งกำหนดหมดนะครับบังฝุ่นก็ไม่มียื่น นะครับตัวนี้ไฟ ระบบไฟ ระบบไฟก็สี่ดวงสี่หลอดนะครับนี่ไฟหัวเก๋ง กระจกนะครับก็ธรรมดา นะครับเราไม่ได้เสริมแต่งอะไรมากมาย นี่ เพราะว่า เราจะแต่งก็ได้นะครับแต่ว่าเราเดินทางนะครับต้องผ่าน การผ่านด่านหรือว่าผ่านตำรวจผ่านอะไรผ่านขนส่ง นี่ก็เพื่อ ความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความประหยัดนะครับไม่ต้องสิ้นเปลืองในการที่จะต้องโดนออกหมายสั่ง เมื่อกี้เจอไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย อืม นี่ ถ้าเราไปแต่งบังฝุ่นยื่นอะไรคือมันผิดระเบียบเขาก็นะครับโอกาสที่เราจะได้ใบสั่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่อันนี้คือ ตัว ไอเทปเหลืองนะครับไฟซ้อนแสงนี่ก็สั่งมาแล้วครับแต่ว่า ไม่เห็นมาถึงสักที มันก็เลยยังไม่ได้ปิด เจ้าโปรเฟียก็จะต้องติดเหมือนกันครับนี่ยังไม่ได้ติดเดี๋ยวเราสั่งมาม้วนหนึ่งเลย จะติดให้มันเป็น ลวดลายไปเป็น สิบสองล้อนะครับนี่ เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อวาน นี่ก็เอา รถเกี่ยวไปลงนะครับ พอดีขึ้นร้อยห้าสองคันนี่ต้องถอดหัวเกี่ยวออกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาเอานี่ขึ้นไป แล้วก็จะเอาถังน้ำมันนะครับไปสำรอง ใส่น้ำมันไปเต็มถังประมาณสามร้อยลิตรนะครับ นี่ไปสามร้อยลิตร ตัวนี้ เนี่ยหางตัวนี้หางเทรลเลอร์มันยาว พับนี่ตัวพับเราเนี่ยพับไปแล้วมันไปบังไฟ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ นี่ก็สวยสดงดงามครับ ส่วนแมคโครเราก็ นี่จอดหมอบไปก่อนครับหมอบไปก่อนส่วนรถตักเราก็ขยับขยายได้เอ้าไอ้หมูปิ้ง ไอ้หมูเด้ง เอ้ไอ้หมูเด้งหมูเด้ง คนย้ายง่ายนะครับเพราะว่าเป็นถุงลมนะครับ รถก็จะไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูนายช่างถอดออกก่อน บอกให้ถอดตั้งแต่วันก่อนครับไม่ถอด ขาดยังบืด ขาดยัง
กลัวมันหนีบแบบเดี๋ยวเอาน็อตออกก่อน
อ๋อ นี่เราตัดตรงนี้ออกเลยครับตัด นี่ไปแล้ว เป็นตัวต่อนะครับตัวนี้แต่ถ้าอยากให้สวยแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนมาเบิดอ่ะ เนี่ยมันมันมันได้อยู่ เออ เดี๋ยวหาวิธี นั่นแหละ ความสูงได้แล้วทีนี้ นี่ก็ ตรงล้นนะครับตรงไหนน้ำล้นข้ามคลองเนี่ยมันอันตรายมันต่ำ
สนามเนาะยกชุด
เครื่องมือ อย่าให้หายนะอย่าให้ผิดตำแหน่งนะ
มัดไอ้มือนี่ นกนก ในกัดบานเลยช่วย
ไปตัดทางโน้นก่อน
มาดึงนี่ให้หน่อย ดึงไปตรงนั้นหน่อย
ไอตัวนี้ยางพัน นี่มันสูงครับ เจ้าโปรเฟีย นี่ วางหัวโดยช่างตน สายกระเด้า ช่างตน สายกระเด้า อันนี้ก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเดินเรื่องทะเบียนอะไรได้ เรียบร้อยโอนย้ายอะไรได้นี่ก็ ไอ ตัวนี้ ผมก็จะใส่เครน ใส่เป็นเครนเครนห้าตัน ใส่เครนห้าตันเลย เอาไว้ยก นะครับยกยกยกต้นไม้ เพราะว่าคันซีพวกคันซีพวก ช่วงล่างนี่โอเคครับใหญ่แล้วอันนี้ นี่เจ้าโปรเฟียเราอนาคตนะครับพูดถึงอนาคตเราจะใส่เป็นเครน นะครับไอตัวเฮียบ ตัวนี่ตัวนี้เรามีแล้ว นี่ ตัวนี้เราใส่เจ้า เอส เจ็ดร้อยนะครับ แต่ตัวเครนแบบ แบบไม่ต้องพับเนี่ยใส่เจ้าโปรเฟียเลย นะครับนี่มันก็จะได้ หลาย step หลายฟังก์ชัน ใส่ห้าตันเลยครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรา ไปศึกษาดูครับ เดี๋ยวมี ของดีๆเราจะเอามานะครับ ตัวนี้ชุดโอนอะไรมีหมดนะครับชุดโอนมีหมด แต่ว่าเหลืออย่างเดียวครับเจ้าของนี่ ไอ้ บัตรประชาชนหมดอายุ นี่เราก็ยังไม่ได้ไปตาม นะครับเดี๋ยวเรา จะไปตามเอา อันนี้ก็ ทำงานก่อนครับ สวยครับสดมากเลย เจ้าเขียวเหนียวซับกับนี่ ฟ้าใส เจ้าขาวบริสุทธิ์เรียกว่าขาวบริสุทธิ์ดีกว่า สุดยอดครับ ส่วนลานตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเครื่องจักรออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะกวาดให้มันสะอาด นี่รับซื้อข้าวรับซื้อข้าวนะครับตรงนี้ปีนี้รับซื้อข้าวยังรับอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น ทรายนะครับอันนี้ทรายเป็นทรายละเอียด ไมโครเราก็ยืนอยู่สองตัวนะครับสองตัว นี่พร้อมจวด นี่พวกไม้พวกอะไรเดี๋ยวเราจะเริ่มขยับขยายนะครับค่อยๆทำไปนะครับไอ้ตรงไหนที่ ทำได้เราก็ทำไปก่อนอันไหนที่มันยังไม่ลงตัวยังไม่อะไรเราก็ค่อยๆทำ เราไม่รีบเราไม่รีบ เพราะว่าถ้ารีบไปมัน แทนที่จะได้มันก็ไม่ได้นะครับ ระยะเวลามันไม่ balance กัน บางทีเขาบอกว่าเอ๊ะเสี่ยสุนไม่ไม่ไม่ซื้อไม้ หรือว่ายังไม่ทำอะไรกับลานให้มันเป็นรูปเป็นร่าง คือเวลานะครับมันไม่ balance กัน เพราะว่ากิจการของเรามันมันหลายอย่างห้าหกอย่างนะครับเพราะเลยมัน ต้องใช้เวลาจูนซะหน่อย นี่เพราะว่าทุกวันนี้ก็หลานก็เล็กๆอยู่ เดี๋ยวให้หลานมันเริ่มโตไปโรงเรียนหมดแล้วก็เราก็จะได้ขยับขยายกันนะครับทุกอย่างมันก็จะลงตัว เอาฝากติดตามนะครับ นี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ดัมซิ่งดินระเบิดครับหรือว่าป๋าศูนย์ครับ เสียศูนย์ทุนเยอะ ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับ นี่ ส่วนมากก็จะถ่ายกับพวกทีมงานเรานี่แหละไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปถ่ายทางอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะอย่าเพิ่งเบื่อกันครับดูกันไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ